อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมา cast เกม HoN กันนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับคุณอะไรบ้างครับ
ก็ผมสฟองคนเกียน hon ครับ
อ่า แล้วอีกคนหนึ่งคือใครครับ
มันไม่อยู่ครับ มันลุกไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> อ้าวอ่า อีกคนนึงก็คือซยินคนเกียน hon นะครับ ส่วนกับผม
มาวินมาแวะครับ
สนิวคนเกียน hon ครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นโหมด Mid War ให้พวกท่านได้ดูกันนะครับ ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ
แม่งตอนเขาแนะนำตัวมันไม่อยู่ฮะ
เออ มันไปไหนวะ
ลุกไปชักว่าวมา
<laughs>
อ่า ตอนนี้ได้หาห้องเจอแล้ว
นะครับ ก็เราก็จะมา test test กันก่อนนะครับ เป็นตาแรกของวันนี้นะครับ อาจจะเล่นกากไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อ่า แม่งเอ้ยกูเล่นตัวนี้ดีกว่า
โอเคครับจัดไป
นิ้วไม่ไม่ต้องแบนดิวเลอร์นะ จะฮุกกากกากให้ทุกคนดู
ครับผม ผมเป็นนิวตี้นะฮะ <laughs> สนิวคนเกียน hon นะครับ
แบนเบฮิมัสมา
ครับผม แล้วสยินคนเกียน hon มาหรือยังครับสยินครับ
มาแล้ว
ครับผม คุณจะเล่นตัวอะไรครับวันนี้
จะฝึกลาต่อ
โอเคครับ จัดไปครับ กดเลยครับ เดี๋ยวมันเลือกแย่งนะครับ
เออคนแรกเลย
อ่า
นี่นะครับสำหรับเทคนิคในการเล่น Mid War นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่คุณต้องเลือกตัว gank มาครับผม
I am the Sword Maiden of Swords,
ให้ผม แนะนำนะครับเลือกตัว stun มานะครับเยอะๆนะครับ
of God and Master.
แค่นั้นแหละนะครับ ก็ชนะได้แล้ว
อ่า
ใครหลุดวะ
มันจะแบนมังกี้ผมทำไมครับเนี่ย
<laughs> เอ้ยสงสัยเจอมัน
รอบนี้อยากเล่นมังกี้
อ๋อ มันกลัวมังกี้โดด Thunder แน่เลยผมว่า
ใช่ โอ้นอร์แมสสับไม่เข้ากับ
เอ้ยวิทดิจัดวิทไหม หรือยังไง
ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นมิด
เล่นตัวอะไรเป๊ปแม่งเลย หมั่นไส้
เอ่อตอนนี้ผมเล่น Shadow Blade นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับ
การแนะนำการเลือกตัวที่จะให้อีกฝั่งแก้เราไม่ได้คือคลิกขวาที่รูปฮีโร่ที่เราจะเล่นไว้ก็พอครับ มันจะเลือกตัวที่เรา
แล้วแม่งก็จะโดนแย่งทีหลังแล้วมันก็จะสุ่ม
ใช่แล้วครับ
เอ่อถ้าเราฉลาดพอที่จะไม่ให้มันแย่งก็คือกดเลยนั่นแหละครับ
<laughs> ก็คือตอนนี้นะครับ
กูขอโทษ
ทีมเราไม่มีแรงเลยครับ ก็คือ <laughs> มีแต่ตัวตีใกล้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นแรงให้ มันแม่งแรงทั้งทีมเลยครับ
โอ้โห มีโนแมสอะที่ไม่แรงอะตัวตอดเยอะทีมมันอะ
เออ
On my way.
ก็เอาจริงแล้วกันตาเนี้ยพอคลิปที่แล้วก็แพ้ไป
I leave no stone unturned.
แล้ว
เอ่อฉันแนะนำว่าเล่น Shadow Blade
เออแต่ถ้าเราเกิดมัน ก็เน่าทั้งทีมพวกมันอะ
On my way.
เล่น Shadow Blade แล้วทีมไม่มีแรงก็อัพ skill สามมาแล้วกันครับ เพราะมันจะแปลงร่างเป็นแบบนี้
I leave no stone unturned.
แล้วมันจะแรงให้
แบบนี้นะครับ ก็คือมันจะยิงไกลนะครับสำหรับ Shadow Blade ก็มีสามสายนะครับ
On my way.
ก็คือเอจิสเต็งแล้วก็อิงนั่นเองครับ
Between a rock and a hard place.
ลาเพื่อนไว้กัน
ตันเลยครับตันเลยเอาเอาเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ สตาร์ทนี่ครับไม่ได้เอาสตาร์ทมาเหรอ เอาได้เอาให้ได้ เอาให้ได้ดิเอาครับ
I smell death in the air.
โอ้ตาย
โอ้ย
ผมบอกให้เอาครับทำไมคุณทำกันอย่างนั้นอ่ะ
เสียงเดียวกับเดียวกับกูเลย
โหโดนจีจีเลยช่วยมันดิเออแค่นั้นแหละเอาอีกเอาอีก
นี่คือการถ่ายร้านนะพี่น้อง
นี่คือการถ่ายร้านนะพี่น้อง
ไปไหน
มามาเวลดีกว่า
ไปไหนสัตว์ลา
สัตว์
เวลดีกว่า
เพิ่งมา
เวลดีกว่าครับเวลดีกว่า
สำหรับนี้ก็
นั่นทะลึ่งทะลึ่ง
skill ผมไม่แรงครับผมล้านพวกคุณไม่ได้ครับ
ไม่ไม่จำเป็นก็อย่าเอาไปเล่นนะครับบวกแบบเวลหนึ่งนะครับมันจะตัวมันจะปอกเกินครับไอทีมเมื่อกี้มันซ่าเกินไปนะแม้ก็อย่างว่านะครับ
ก็ตอนนี้ผม ผมไม่น่าเลือกอวตารมาเลยนะครับ
โอ้ยเฮียอะไร
มันก็จะกดแต่อวตารนี่คือคำแนะนำไม่ให้เล่นอวตารนะครับ เออแล้วคุณโซตีก็ตายไปแล้วหนึ่งศพนะครับจะตายแล้วอีกครับนั่นไงครับตายจนได้
เฮีย
อ่าผมขออนุญาตปรับเสียงในเกมก่อนนะครับมันดังมากเลยครับ เอาดิครับเอาดิครับ คุณยีนครับคุณยีนโอ้จับครับคุณยีน
แถมครับ
โอ้ยอยากให้มันเข้ามาใกล้กูเด็ดขาดเด็ดขาดเลย
นี่นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นแทงนะครับคนที่อยากเล่นสายสเต็งนะครับนี่ก็คือผลของการเล่นสายสเต็งนั่นเองนะครับก็คือเข้าไปตายเพื่อนคิวนะครับ
อ่าอารูน่าก็
ตายอ่ะ
รู้สึกว่าจะเล่นสายลัดนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ทีมเราจะได้เปรียบนะครับก็ต้องต่อกันดีครับ
อะไร
โอ้โหใส่ทัดผมด้วย
เอากำไปโยนคีป
ก็สมัครแล้วก็โทรคุย
ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ เมื่อกี้ผมพลาดเอง
เอ่อ
เล่นแต่
ครับ
ทีมเราก็พลาดไปนะครับ
เฟซบุ๊ก ไม่ได้
เอ่อเพราะทีมเราไม่มีแรงมันถึงเป็นอย่างนี้แต่ยังมี
เอ้ยเอาชาโดเอ้ยเอาชาโดชาโดเบดเบดบวกมาครับ
ไม่ได้ เป็นของสกายอย่างเดียว
คุณไปยินคนเกนผีครับจะบวกไหมครับเดี๋ยวผมโยนไปครับ
อย่าโยนอย่าโยนอย่าเพิ่งโยนนะ
คิวครับคิวดีกว่าไหมครับ
พุ่งเลยครับพุ่งเลยพุ่งเลยครับพุ่งเลยเดี๋ยวก็บวกครับ
โอ้แจมครับลาครับ เอาให้ได้ครับ โอเคครับแจมครับผม
เอออันนี้ผมก็เล่น Shadow Blade โดดลัดนะครับเมื่อกี้
อ่าสำหรับคน
แต่ไม่จำเป็น
คนที่อยากจะเล่น Shadow Blade นะครับ
แมนแมนครับ กลับดีกว่าครับ
อย่าเอาไปใช้เป็น
ตีนไปหาแล้ว
อย่าอย่านำไปใช้นะครับผม ต้องบอกอย่างนี้แหละนะฮะ
ถางป่า
มันจะทำให้ทีมไม่ชอบและผลเสียที่ตามมาคือทีมจะไม่ช่วยเรา
แล้วก็ทีมจะไม่เกิดนะครับนั่นเองนะครับก็คือเราจะเกิดคนเดียว
เฮ้ย
แม่
แล้วนายก็ตาย
ไปละกูกลับละกลับละ
ยินไม่ต้องกดทียินไม่ต้องกดทีคุยแค่แค่เราพอ อันนี้แคสอยู่ไอ้แคสอยู่
เออ
แล้วสำหรับ Shadow Blade นะครับลาครับ
โอ้ยชี้ได้ไหม ได้อะ
ลาเก็บให้ได้ครับลาทีเดียวครับลิลาลาลาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหลาเมฟครับผม
ไปแล้ว
ไปแล้วกลัว
อุ้ยอุ้ยอารูน่าอารูน่าอารูน่ามึงใส่ทัดกูไว้อารูน่า
กูไม่อยู่แล้ว โอ้ย เออ
เออสำหรับอันนี้ก็คือมันจะกลายเป็นการสดเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่สดนะครับอย่างเงี้ย
มาก
เฮ้ยพุ่งพุ่งแตกแตกแตกโอเคครับผมตายหมู่ครับกลับก่อนครับ
มาก
เฮ้ยมันจะแข็งผมนะครับมันจะแข็งผมเออ
พุ่งเลยครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ต่อดีครับพี่น้อง ทันเดอร์ทันเดอร์รวยเลยนะ
แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ตายไปสามตัวแล้วนะครับ ตายเยอะมากครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยตายเลยนะ
ไปไหนครับไปไหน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 
นี่นะครับคือการโยนล้านนะครับ
เฮียทะลึ่ง
ห้ามเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับมันไม่ดีนะ
ถ้าเป็นไปได้โซติก็กลับเลยนะครับ
นี่นะครับ <laughs> คือการเล่นล้านนะครับของเป๊ปนะครับ
กลับ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
<laughs> ลาถึงกับงอนไปเลยทีเดียวนะครับไอ้ผมขอรูนนะครับผมขอรูนนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ผมเป้ารูนด้วยนะครับ
ตายแน่เลย
ก็อย่างว่าโซติช่วย
โอ้ไม่ตายไม่ตายเออ โอ้กดทัดกูด้วย
เราต้องทำทุกอย่างเพื่อได้รูนมานะครับไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ เนี่ยแล้วเรา
สัตว์เสียงเดียวกูมันน่ามันไส้
ก็ต้องเอาตัวปลอมไปทุบมันครับเพื่อความสนุกสนานนะครับ คุณยิงก็จัดดีครับโอ้โห
เฮ้ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แจ่มครับตอดมันไปก่อน อันนี้ก็เป็นการ
ทำไงครับสตันนี่ครับโอ้อย่างนี้ก็แต้มนะครับ
มันเป็นการดูเหมือนเล่นลาดนะครับแต่มันก็ไม่ใช่นะครับมันกึ่งลาดกึ่งบวกอะไรประมาณนี้
เพราะเราไปพร้อมเพื่อนครับถ้าเราออกกันดีๆก็
เฮ้ยเดี๋ยวนี้นอร์แมนมันปรับใหม่วะวินวอล์กสกิลสองมันแป๊บเดียวเองวะ
ไอ้อะไรนะ
นอร์แมน
อ๋อโนแมนนะเออแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่ก่อนมันนานไงมันเกลียนเกินถ้านานอ่ะ
Hot streak.
โอ้ลาไม่โง่ว่ะเอ้ยช่วยลาหน่อยดิ
ด้วยนะ
ลาครับวิ่งมาตรงผมได้ไหมครับ ถ้าวิ่งมาตรงผมแล้วคุณจะรอดนะครับ โอ้ยจะฟ้องไม่ตีมันทำไมครับนั่น
เอาเอา โอ้โห คือนอร์แมนไปช่วยเป๊ปได้ไหมโอ้โหเป๊ป
คือผมคนเดียว
เป๊ปนี่เขาเล่นโหดๆเลยนะครับ
<laughs> ตอนนี้ผมเอาจริงครับผมบอกแล้วอ้าวกำ กำครับกำโอ้โหแก้แค้นให้ผมสิครับ
Double tap.
ลาลาใจเย็น ครับ
Someone likes to get
ลาไถหลังลาไถหลังครับลาไถหลังลาลาลาไถหลัง
แล้วตอนนี้นะครับ สับ สยินตี้ครับกลับให้ไวเลยครับคุณยินคุณแกนผีนะครับ
แม่งเห็นแก่ตัวมากเลยครับมันหนีได้ผมโดนนะ
อืม
hot.
มันก็
อืม
That felt good, didn't it?
<laughs>
ไว้อะไรหล่นสายตาไปแล้ว
คุณสยินตี้นะครับสำหรับคุณสยินตี้นั่นก็โดนอะไรหล่นทับตายก็ไม่รู้นะครับน่าสงสารมากเลยนะครับ
ไม่มายังไงวะ
โซติสครับ นายเปิดอติได้ไหมเดี๋ยวเราพุ่งไปป่วนเฮ้ยโซติสเปิดอติเลยเดี๋ยวไป
นายนายตอดให้ผมหน่อยดีครับผมจะบิงล่อแล้วอะ โอเคครับผมอย่างนี้พอได้ครับช่วยผมด้วยครับผมช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเลยครับโอเคเดียม
ก็สำหรับวันนี้เราก็เอาจริงกันนะครับ เข้ากำร้านไม่ได้ เอ้ยเห็นเห็นโนแมนไหมครับเห็นโนแมนไหมระวังนะครับ
ทะลึ่งเนี่ยระเบิดลาดกู
โอ้ขอโทษครับผมไม่ได้มองหลังครับผมโดนตุยหลังตายเลย
เหี้ยทะลึ่ง
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
เออลาครับผมขอดูดเต็งหน่อยนะครับโอเค thank you ครับ
ก็สำหรับตอนนี้นะครับโนแมนได้คิวผมไปนะครับซึ่งผมจะไปเอาคืนนะครับ
เอออย่างนี้ก็ร้องอันนี้สำหรับคนที่เล่นแบบกากๆครับโนแมสเมียวต้าไปก็เท่านั้นครับเล่นไม่เป็นเห็นไหมครับโดนทีมผมบวกอย่างนี้ก็คือแพ้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย skill สองนี่ครับ skill สองไม่มีเหรอครับ
อ่าแมทแมน
โอ้ก็คือ ตัวใหม่ไม่ได้อัพ skill สองมานะครับ
แม้เออสายตัวใหม่นี่ก็คือมันจะไปเล่นแบบอย่างไรครับ เล่นไม่อัพ skill สองมันก็จะไม่มีเหมือนเป็น skill ช่วยต่ออะไรประมาณนี้ครับ เออนี่ตอนนี้เป๊ปก็ได้ blink เร็วมากครับ ก็คือเจ็ดนาทีได้ blink ก็คือโหดแล้วอะไรประมาณนี้แล้วได้ Codex อีก combo เขาจะแน่นขึ้นครับ
แล้วก็สำหรับคุณจะยีนคนเกียนผีนะครับก็เงียบมากเลยครับเกมนี้เพราะตั้งแต่คลิปที่แล้วเขาโวยวายมากเลยนะครับ
แดกไอติมอยู่
<laughs> อ๋อครับผม
อ้าวเขา blink
อ้าวลุง
blink
เอาทำไงครับทำไงครับ
blink มาตาย blink มาตายครับ
กูขอโทษ
โอ้ตัวใหม่เปิดอันตี้อะไรครับนั่น
มึงก็เข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิเออแค่นั้นน่ะ
โอ้ย พี่ผมแม่งตัวใหม่เปิดอันตี้ว้าวอ่ะโอ้
สัตว์ระเบิดรักกูของแท้เลย
ฟ้องฟ้องตัด ฟ้องอีกทีสฟ้องเอาให้ได้ครับ โอเคครับผม วิ่งมาได้ไหมครับ
ตายแล้วครับ
โอ้โหโดงตีนครับผมไม่ไปนะครับ
โดน โดนปิดตำนานนี่ก็คือทีมมันไม่ไม่เกิดก็อะไรในนี่สักอย่างเนี่ยครับ
ต้องขอโทษด้วย ก็ตอนนี้นะครับ
ตังผมมันล่อไปเก้าร้อย
ผมก็กันแม่งอีกแล้วนะครับ
มึงอัพ skill สองมาตอนกลางคืนเนี่ยนะ คิดได้ไงวะ
เออตั้งแต่แรกไม่ยอมอัพเนาะเอ้ยช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยช่วยดี
โซติสยืนชักว่าวหรือว่ายังไง
เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยจริง
บอกวันนี้ครับโอ้โหเอาไม่ได้นี่ผมงอนนะครับ ผมอุตส่าห์เสียสละนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้สเปนชาร์ดเวลสองแล้วนะครับก็คือ
ตาม
ถึงขั้นเทพไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เริ่มเกิดแล้วครับตอนนี้ตัวผมเริ่มเกิดแล้ว ก็คือชุดเดียวหลับ นะครับตอนนี้
ตอนนี้ผมก็เกิดแล้วนะครับ
กูจะได้ hard แล้วเนี่ย
ได้นิวสโตนด้วยโอเคแล้ว
อ๋อคุณซีคนเกนผีอะครับคนเกน hon นี่ครับไม่ใช่คนเกนผีอันนั้นมัน
รอบนี้สยีนเขาดูเหมือนฟิตอย่างไงไม่รู้สักอย่าง
คนเกียน hon นะครับไปยินคนเกียน hon นะครับ เอ้ยช่วยผมด้วยครับคุณไปยินครับโอ้โหโดนกี่วิวเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
โหจิ้มแรงยังวะ โนแมนไม่เกิดแล้วเนี่ย
ละ
โอ้ตัวไม่อันติว่าวอันติไม่ดีเลยอะ
โอ้ยแจ่มเลย ไอตอนมันอันติกันไม่ได้ด้วย เดี๋ยวกูเก็บคีย์แป๊บ
ไอ้คุณสฟองมาหาผมนี่ครับ สฟองเอาได้ครับต่อครับต่อครับ
มาละหลัง ไม่ต้องกลัวไอ้กูมีเกิดใหม่ อะไรมึงวะเนี่ยฮะไอ้เหี้ยคนนั้นนะ
ตอนนี้เราก็เจอรีเจนของดีด้วยนะครับ
โอ้ลาโหดครับคอมโบตะกี้นะครับ เอ้ยคุณฟ้องครับคุณฟ้องช่วยผมหน่อยครับ
กูตายวะกูตายตายตายเออ
เอ้ยช่วยผมด้วยครับด้านหลังครับคุณสฟองคนเกนคอนครับผม เห็นผมไหมครับ
ได้ครับได้ โอ้ระเบิดไม่โดน
ต้องช่วยแล้วครับ
กลับแล้วกูอะไม่อยู่แล้ว
เสียงคุณนี่โห เหมือนดีเจเลยครับพูดไวมากเลย
อ๋อแค่จิตผมเหลือประมาณนี้
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
ผมออกโคเด็กแล้วนะครับ ตอนนี้